ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะอยู่ในเกม Inazuma Eleven Go Strikers 2013 ของเราอีกเช่นเคยครับทุกคนและสำหรับคลิปนี้ก็เป็นทีม ฟิฟธ์เซ็กเตอร์ จากภาค Go ปะทะกับ Shadow of Orion จากภาค Ares Orion นะครับของฝั่ง Orion ก็จะมีประมาณนี้นะครับผู้ชมฝั่งของ Fifth Sector เนี่ยจะใส่สำรองมาด้วยนะเผื่อได้เปลี่ยนนะครับใส่มาก่อนไม่รู้จะได้เปลี่ยนหรือเปล่า Fifth Sector เนี่ยจะสู้ Shadow of Orion ได้หรือเปล่านะท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ มาครับผมท่านผู้ชม Kick Off เริ่มเกมครับ อุ้ยทำไมสีเสื้อมันขาวเหมือนกันนะ ชิบหายแล้ว ลืมเปลี่ยนเสื้อให้อีกฝั่งหนึ่งอีกทีมหนึ่ง <laughs> สวยแล้วกู แต่สีกางเกงเอ้ยมันก็เหมือนกันนี่หว่าอ๋อสีกางเกงคนละสีอยู่ไม่เป็นไรน่าจะแยกออกได้ง่ายขึ้น มาชู นี่เปิดเกมมาเราก็ใส่ก่อนเลยครับ ผมต้องกด power นะ ไม่ต้องตกใจนะว่าเสียงอะไรเสียงเมาส์ผมเองเอาทำไมกดไม่ติดวะน่ะ โดนกำแพงอีก ร่างอวตารถ้าไม่กด power เนี่ยมันจะเบานะครับ อุ้ยรับได้ด้วย ไม่ไปหรอกนะ มาตัวนี้บ้าง ฮินามิคาวะใช่ไหม ใต้ฝุ่นมหาภัยเฉยเลย ร่างอวตารมันอยู่ไหนวะน่ะ ตอนเลือกท่ามันมีแค่2ท่านะเวล1กับเวล2ตัวเนี้ย นึกว่าเวล2เป็นร่างอวตารถ้าไม่ใช่ก็น่าจะเป็นเวล1แล้วแหละมาโฮโร ยิง โดนยิงสวนปะเนี่ย อูกี้อูกี้ อ๋อท่านี้มันสูงนี่หว่าลืม ไม่น่าจะโดนยิงง่ายๆ เอ้ยเข้าเฉย โอเคไม่ใช่งานหยาบสักเท่าไหร่ครับ มาตัวนี้บ้างดิ โอเคร่างอวตารจัดไป อย่าเพิ่งรำคาญเสียงเมาส์ผมนะ <laughs> ถ้าไม่กดมันไม่แรงจริงนะครับ เวลาใช้ร่างอวตารต้องกดนะ โอเค
さあ、キックオフで試合再開だ。果たして追いつけるのか。
มาตัวนี้ก็เต็ม ตัวนี้มีท่าปะเนี่ย ไม่ใช่มีท่า มีร่างอวตารปะเนี่ย ไม่มี ยิง เข้า โอ้โห ท่านี้ยังเข้า <laughs> น่าจะง่ายแล้วแหละ น่าจะถล่ม 10-0 อัพอะ ดูทรง 10 ประตูอัพอะ มาประสานร่างอวตารอีกครั้งหนึ่ง ฮาคุริว เอา ไม่น่ากลับมาเลย กลับมาโดนเสียบแท้ๆ ทันไหมไม่ทัน ตัวนี้มีร่างอวตารซะด้วย มาชาร์จรอเลยฮาคุริว ติดอาวุธร่างอวตาร อืดไปอีกหน่อย เผื่อยิงต่อด้วยชูได้ โอ้แต่ท่านี้มันสูงนี่หว่า จะถึงไหมเนี่ย ไว้เฮอริเคน ใช่ไหมวะ อ๋อ ดราก้อนบัสเตอร์นี่หว่าท่านี้ โอ้ยิงต่อด้วยชูไม่ได้ ท่ามันสูงไป อัดมัน ไม่ใช่ อัดไร้ขอบเขต แต่ว่าทำไมในเกมมันไม่มีหมัดเพลิงเลือดเดือดของเอนโดวะ ผมงงอยู่นะ ท่าของเอนโดมีทุกท่าเลยยกเว้นท่าเนี้ย หมัดเพลิงเลือดเดือดเนี่ย ใช้ตั้งแต่ช่วงแรกๆของอนิเมะด้วย ประสาน พังประตูมันมา เดี๋ยวผมลองไม่กดดิ จะเข้าหรือเปล่าวะ น่าจะเข้าแหละ ยิงสองคนอะ ไม่น่าจะรับได้ โอเค บอกเลยว่าไร้เทียมทาน ฟิฟเซ็กเตอร์ ร่างอวตารแทบทุกตัว น่าจะทุกตัวเลยแหละ มันเปิดอันติด้วย ยิงด้วย นี่มันลูกเตะลวงตาของมาโฮโระนี่หว่า เรื่องสองพอจะรับได้อยู่มั้ง ไม่ต้องถึงร่างอวตารหรอก เตะครั้งหนึ่งนี่ต้อง เสียลูกบอลไปกี่ลูกเนี่ยท่าเนี้ย มา อีกรอบหนึ่ง เอา อะไรวะน่ะ บริการมันมาแล้ว เสียบ โปเราแข็งแกร่งไม่เป็นไร อุ้ยทำไมกระตุกอะ อะไรวะน่ะปกติใช้ท่านี้ไม่กระตุกนะ ยิง อย่านึกว่า กำแพงมันหยุดได้ ตกใจหมด มาตัวนี้อีกทีหนึ่ง เอาดิเอาดิ อุ้ยเกือบออก ดูนะรอบนี้ผมไม่กดเลย power จะเข้าหรือเปล่า โอ้เข้าเฉย สงสัยมันแรงเกิน มาปิดท้ายด้วยชูอ้าวเสียงสะดุดจังวะเนี่ยฮัลโหลมาได้เวลาเปลี่ยนสำรองลงบ้างอู้แต่ตัวนี้ยังไม่ได้โชว์เลยนะเนี่ยมิคาโดะเนี่ยนะเปลี่ยน3คนแล้วกันนะไปครับต่อ เวรแล้ว เวรแล้ว ไม่มีท่าเลย เต็มสักทีสิถ้าไม่ตายโอ้โหไม่เต็มสักที ตั้งอวตารซะด้วย เดอะอาซูระ ทำไมมันกระตุกวะเนี่ย ปกติใช้ท่านี้มันไม่กระตุกเลยนะ มันแตกต่างจากมอดอื่นๆอ่ะ ปกติมอดอื่นๆอ่ะ ท่านี้จะไม่กระตุก แต่ว่า อุ้ยเข้า เชี่ยแรงขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรวะน่า ยังพูดไม่จบเลย มอดอื่นๆอ่ะ ท่านี้จะไม่กระตุก แต่ว่าร่างอวตารของเอนโดมันจะกระตุกเว้ย แต่กลับกันมอดนี้ร่างอวตารเอนโดไม่กระตุก แต่ว่าท่านี้กระตุกแทน <laughs> อะไรวะเนี่ย ไป ดราก้อนบัสเตอร์ ติดอาวุธ อุ้ย รับได้ อะไรวะ ผมไม่ได้กดนะเมื่อกี้ แต่ทำไมผมงงว่ามอดนี้ทำไมฮาคุริวมันมิกซิแม็กไม่ได้วะ ว่า mod นี้มันก็ดัดแปลงมาจาก mod ของ Extreme นะ ไป มินามิคาวะ อุ้ย ว่าจะลองยิงเวลหนึ่ง โอ้โห ลืมเลย ว่าจะเช็คซะหน่อยว่าจะเป็นท่าอะไรเวลหนึ่งเนี่ย สงสัยอยู่ วามโฮ โอ้โห ดูดิ มันไม่เปลี่ยนไอ้อ้วนให้สักทีอ่ะ เกือบแล้ว มาชู เอ้า ไม่หักหลบให้เลย ไม่เปลี่ยนตัวที่แบบ ใช้ถ้าไม่ตายได้ เมื่อกี้ก็มีนะ ไอ้ผมขาวๆใกล้ๆอ่ะ เปลี่ยนไปสักไกลเลยเมื่อกี้ เปลี่ยนไปนู่นเห็นไหม เปลี่ยนไปตัวไหนก็ไม่รู้ ฝั่งขวานู่น งงกับระบบเปลี่ยนตัวมากเลยอะ แต่เกมนี้มันขึ้นชื่อเรื่องกิน FPS อยู่แล้วแหละท่านผู้ชม <laughs> FPS ตกง่ายๆโง่ๆเลย เนี่ยเมื่อกี้ผมว่าจะเปลี่ยนให้ตัวนี้นะ แต่เปลี่ยนไปนู่นน่ะ คนละฝั่งเลยอะ ระบบเปลี่ยนตัวที่อะไรก็ไม่รู้ เอ้ยตัวนี้มีท่ายิงด้วยเหรอวะ ลองดูดิ อ๋อเพนกวินจักรพรรดิที่7หรออุ้ยไม่ใช่ นี่มันเพนกวินจักรพรรดิที่3นี่หว่าแต่เอามายิงคนเดียวเป็นเพนกวินสีทองอีกแล้ว เหมือนตอนคิระฮิโรโตะใช้เลย อุ้ย มันหยุดง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ หยุดง่ายขนาดนั้นเลยเหรอท่านี้ มาตัวนี้ดิ สำรองทีเด็ด ทีเด็ดจริงเปล่าไม่มีอะไรเลย มาชู ประสานร่างอวตารอีกครั้งหนึ่ง จัดไป มิคาโดะยังไม่ได้โชว์เลยนะเอาจริง <laughs> จนจะจบเกมแล้วเนี่ยอุ้ยแต่นานมากไม่ช้าสักทีอะ ลิงมรณะ เรื่องสองพอ อุ้ยแต่พลังเต็มนี่หว่า พลังมันไม่ลดนี่หว่าลืมดู ตัวนี้ก็มีร่างอวตารเหมือนกัน จัดไป น่าจะยิงต่อด้วยมิคาโดะได้นะจากตำแหน่งนี้ เอ้าไม่ได้สูงไปโดนตัวนี้อีกแล้วเหรอ เวน โอ้โหป้องกันได้เฉย ไม่มีท่าสักตัวเลยกองหลัง ตัวนี้มีตัวนี้แต่มันไม่ได้อยู่ในจอ <laughs> เฮ้ เรื่องสองก็พอ เฮ้ย เชี่ย ทำไมเข้าอ่ะ รับตาแรกไม่เข้าไม่ใช่เหรอวะ ผมใช้ท่าอะไรอ่ะ ตอนมันยิงครั้งแรกอ่ะ ก็ท่านี้ไม่ใช่เหรอ ทำไมรอบนี้เข้าวะ มา มิคาโดะ ได้โชว์สักที นี่ จัดไป ก่อนหมดเวลา โอ้โห เพิ่งได้ยิงครั้งแรก <laughs> จนจะจบแล้ว อีกาเลย ผมว่าไม่เกี่ยวหรอก กดไม่กดอะ เอาจริงนะ ร่างอวตารอะ เมื่อกี้ขนาดผมกดเมาส์ด้วยนะ ตอนใช้ร่างอวตารอะ ยังไม่ผ่านกำแพงไอ้ตัวนั้นเลยอะ ไม่รู้ว่ามีให้มาให้กดทำไม ในเมื่อมันไม่เกี่ยว ถ้าบอกว่าแบบกดแล้วมันแรงขึ้นจริง มันต้องผ่านกำแพงได้ดิ เมื่อกี้ร่างอวตารเลยนะเว้ย แต่ไม่ผ่านไง โอ้โห ไม่ทัน ยิงไป 17 ครั้งครับ เป็นประตู 8 บอกเลยว่า Shadow of Orion ถึงจะโหดแต่สู้ยากครับ เพราะว่าร่างอวตารเต็มทีม โอเคท่านผู้ชมจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ Fifth Sector ปะทะกับ Shadow of Orion นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยก่อนจากลากันไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผม และสำหรับคลิปหน้าจะเป็นทีมอะไรอีกก็ฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้เช่นเคยครับขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บไปแล้ว